บาปบุญคุณโทษ บุญนำกรรมแต่งขึ้นอยู่กับของแต่ละบุคคล ว่าใครจะสั่งสมบุญมากน้อยเพียงใด บุญกรรมมีไม่เท่ากัน บุญของการถวายน้ำหิ้งพระทุกวัน ได้รับอานิสงส์สิบอย่าง ชีวิตจะทำอะไรได้ง่าย คล่องแคล่ว เหมือนสายน้ำ มีชื่อเสียง มีความสะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากความกระหาย มีอายุยืน ผิวพรรณผ่องใส มีพละกำลัง มีปัญญามาก และมีความสุข เวลาและอานิสงส์ของการถวายน้ำพระ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการถวายหรือเปลี่ยนน้ำพระคือช่วงเช้า เวลา หกนาฬิกาจะเสริมเรื่องของโชคลาภที่ดี เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีจะเสริมเรื่องการเงินที่ดี เวลา เจ็ดนาฬิกาจะเสริมเรื่องการงานที่ดี ทั้งนี้หากไม่สะดวกช่วงเวลาที่แนะนำก็ไม่เป็นไร แต่ที่สำคัญคือไม่ควรถวายน้ำเกิน สิบโมง ถือเป็นการเริ่มต้นวันใหม่อย่างเป็นมงคล เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆในวันนั้น วิธีและคำถวายน้ำบนหิ้งพระ ในการถวายน้ำบนหิ้งพระไม่จำเป็นต้องจุดธูปทุกวัน สามารถถวายแบบไม่ต้องจุดธูปได้เลย หากจะกล่าวให้เริ่มจากตั้งนะโมสามจบ ตามด้วยคำถวายน้ำพระดังนี้ อะระหะตาทีหิ นะวะคุเนหิ สะมันนาคะตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังอุทะกังเทมิ พร้อมคำกล่าว ข้าพเจ้าขอถวายน้ำฉันนี้ แด่องค์พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาด้วยเถิด สาธุ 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 แต่จะสวดหรือไม่สวดก็ได้ ตามความสะดวกของแต่ละคน แต่สิ่งที่ควรทำคือ บอกกล่าวท่านด้วยวาจา ว่าได้ทำการถวายน้ำให้ท่านแล้ว การถวายน้ำบนหิ้งพระนั้น ควรทำทุกวันในกรณีที่สะดวก เพราะจะช่วยให้ได้รับอานิสงส์ที่ดีทั้งการงาน การเงินและโชคลาภ หลายคนน่าจะเคยได้ยินจากคุณตาคุณยาย หรือคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในบ้านการถวายน้ำหิ้งพระ อย่าให้ขาด หรืออย่าให้แห้งเด็ดขาด เพราะอานิสงส์ของการถวายน้ำหิ้งพระ ดังกล่าวมีความเชื่อว่าจะทำให้คนคนนั้นมีความสุข ความเจริญ สะอาดบริสุทธิ์ เหมือนดั่งน้ำที่ถวายนั่นเอง การถวายน้ำหิ้งพระสามารถทำได้ทุกวัน เพราะจะทำให้ชีวิตชุ่มชื่น เปรียบเหมือนน้ำที่เราถวาย น้ำดื่มที่ควรนำมาถวาย ควรเป็นน้ำดื่มจากขวดที่เปิดฝาใหม่ ไม่เคยมีการดื่มมาก่อน หรือน้ำสะอาดจากก๊อกน้ำที่กรองมา ภาชนะที่ใส่ต้องเป็นแก้วที่ไม่เคยใช้งานมาก่อน และเมื่อใช้เสร็จแล้วทุกครั้งก็ควรล้างทำความสะอาดก่อนที่จะเติมน้ำใหม่ในทุกวัน น้ำเก่าถวายเสร็จแล้วดื่มได้ไหม น้ำเก่าถวายเสร็จแล้ว ควรลาไม่ควรดื่ม นำไปรดน้ำต้นไม้ หรือกรวดน้ำ อานิสงส์ของการถวายน้ำ ชีวิตจะทำอะไรได้ง่าย คล่องแคล่วเหมือนสายน้ำ มีชื่อเสียง มีความสะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากความกระหาย มีอายุยืน ผิวพรรณผ่องใส มีพละกำลัง มีปัญญามาก และมีความสุข อย่างไรก็ตาม หากสะดวกควรเปลี่ยนน้ำที่ถวายทุกเช้า เพื่อความเป็นสิริมงคล ให้ตัวเองในทุกวัน แต่ไม่สะดวกจะสุดแล้วแต่ แต่เป็นหนึ่งสัปดาห์ครั้งก็ได้ และที่สำคัญไม่ควรปล่อยให้น้ำแห้งเหือดหมดแก้ว อานิสงส์สิบประการของการถวายน้ำหิ้งพระทุกวัน หนึ่ง คล่องแคล่วว่องไว สอง มีชื่อเสียง สาม มีความสะอาดบริสุทธิ์ สี่ ปราศจากความกระหาย ห้า มีบริวารมาก หก อายุยืน เจ็ด มีผิวพรรณผุดผ่อง แปด มีพละกำลัง เก้า มีปัญญามาก สิบ มีความสุข ค่ะ ท่านผู้ฟังลองทำดูนะคะ ช่องดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญในศีลในธรรมสำหรับวันนี้ ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบในคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ